สำนักงานกิจการพลังงาน มุ่งมั่น พัฒนาพลังงาน ก้าวไกลไร้มลพิษ มีหน้าที่ดำเนินการผลิต ซื้อ ขาย แลกเปลี่ยน เช่า หรือให้เช่า จ้าง รับจ้าง เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พลังงานทุกชนิด สนับสนุนการสงเคราะห์การฝึกอาชีพด้านพลังงาน สนับสนุนกิจการขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ตลอดจนร่วมการกุศลสาธารณะอื่น ๆ เรียกชื่อย่อว่า สกพ การติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนหลังคา โซล่ารูฟท็อป ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกพิการบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีขนาดกำลังการผลิต สามจุดสองแปด กิโลวัตต์ ซึ่งใช้ประโยชน์กับเครื่องสูบน้ำ ไฟส่องสว่างภายในอาคาร และพัดลมระบายอากาศสำหรับเลี้ยงสัตว์ เป็นต้น
เรามาดูกันนะครับว่าติดตั้งโซล่ารูฟท็อปกับสำนักงานกิจการพลังงาน องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้อะไร และมีข้อดีอย่างไร ด้านความมั่นใจ ทางเรามีประสบการณ์ด้านโซล่ามากกว่า ห้า ปี โดยมีโรงงานผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน หรือโซล่าฟาร์ม ที่กำลังการผลิตทั้งหมด ห้าสิบสองจุดห้าสอง เมกะวัตต์ และทางเรายังมีบริษัทร่วมการงานที่ได้รับ ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง และ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ทางสำนักงานกิจการพลังงานนำรายได้ส่วนหนึ่งมาช่วยสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพิการ และครอบครัวทหารผ่านศึกให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นอกจากนี้ ท่านจะได้ช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ โซล่ารูฟท็อป หนึ่ง กิโลวัตต์ สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ เก้าร้อย กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ต้น เรามาช่วยกันสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และช่วยกันลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก กับองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกกันนะครับ ขอบคุณครับ